ยันม่าเจ็ดสิบสองแรงนะครับ คันนี้นะครับ จัดโปรราคาพิเศษนะครับ ก็พิเศษแรกนะครับ ฟรีดาวนะครับ <laughs> พิเศษที่สองนะครับ จากราคา ห้าแสนแปดหมื่น บาทนะครับ ปรับลดลงเหลือ ห้าแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับ ห้าแสนสี่หมื่นห้าพัน บาท โอ้ลดลงไป สี่หมื่นห้าพัน นะครับ คุณลูกค้านะครับ ลดลงมาเยอะมากเลยนะครับ ราคานี้ได้ดันหน้าได้ผานหลังนะครับ หนึ่งชิ้นนะครับ เครื่องดีเกียร์ดีทุกอย่างปกตินะครับ ชั่วโมงชอชั่วโมง สองพัน นะครับ ชั่วโมง สองพัน นะครับ สภาพยางหน้าครับ ยางหน้ายังดอกลึกอยู่นะครับ อ่า ครับเนื้อตัวรวมๆก็ให้คะแนนอยู่ประมาณ เจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบ คะแนนนะครับ อ่ายางหลังครับดอกอยู่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดอกไม่ได้ลึกมากนะครับ คุณลูกค้า เครื่องไม่มีรอยแกะนะครับ อ่าสภาพรวมๆก็อ่าตามนั้นนะครับ แต่ถ้าล้อหลังยังไม่เคยคลายนะครับ <laughs> ก็สภาพรวมๆก็ตามนั้นก็คือไม่ได้สวยจัดนะครับ ไม่ได้สวยจัดนะครับอ่าแต่ก็เป็นสภาพที่ใช้งานได้เลยนะครับ อ่าก็ มีด้านหน้ามีผ่านหลังครับ เทสระบบให้เรียบร้อยเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ อ่าตรวจเช็ครั่วซึมให้นะครับ ก็เก็บงานให้เรียบเลยอ่าเรียบร้อยนะครับอ่ะราคา ห้าแสนสี่หมื่นห้าพัน บาท เครื่องดีเกียร์ดีทุกอย่างปกติผ่านหลังหนึ่งชิ้นเลือกได้สามจาน หกจานเจ็ดจานเลือกได้หนึ่งชิ้นนะครับผ่านหลังนะครับอ่าสนใจนะครับอ่ารับราคาส่วนลดพิเศษแล้วก็โปรฟรีดาวนะครับ ห้าแสนสี่หมื่นห้าพัน บาท <laughs> ท่องมาอย่างดี ท่องได้แล้วครับ <laughs> สนใจยันม่าเจ็ดสิบสองแรงคันนี้นะครับ โทรหาเสี่ยอ้วนได้เลยนะครับ สภาพตามคลิปนะครับ ตามคลิปเลยนะครับ เอาไปใช้งานปลูกอ้อยนะครับ ไถนานะครับ เอาไปจอดไว้บ้าน <laughs> ก็เท่อยู่นะครับ ห้าแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับ ดาวเริ่มต้นที่ศูนย์บาทครับ ผ่อนได้สามปีนะครับ คุณลูกค้า ผ่อนได้สามปีนะครับ วางแผนการจ่ายนะครับ อ่าถ้า ห้าแสน อ่า ห้าแสนสี่หมื่นห้าพัน ถ้าลูกค้าไม่ดาวสักบาทนะ ผ่อนปีนึงก็เกือบ สองแสน นะครับ วางแผนการจ่ายนะครับ ถ้ามองว่าคุ้มค่า ถ้ามองว่าโอเคนะครับ ก็มาเอาไปใช้งานกันเลยนะครับ อ่าถ้ามองว่าราคามันแพงผ่อนหนักนะครับ ก็รับคันที่ถูกลงมานะครับ หรือจะซื้อแบบเงินสดนะครับ เสี่ยอ้วนปรับลดให้ได้อีกนะครับ ปรับลดให้ได้อีกนะครับ ย้ำ <laughs> เผื่อ เอฟ ซี อยากได้นะครับ เผื่อลูกค้าอยากได้ จะขอราคาพิเศษนะครับ อ่ะ เสี่ยอ้วนมีให้นะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ หก สี่ สี่ สาม ศูนย์ นะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ หก สี่ สี่ สาม ศูนย์ นะครับ อ่า ลูกค้าสนใจ อ่า คันไหนโทรมา ลูกค้าอยากได้รุ่นไหนโทรมานะครับ <laughs> อ่ะ ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณครับ